โอเคครับ ก็วันนี้ จะมารีวิว นะครับ เครื่องผลิตน้ำแข็งเองครับ เติมน้ำ เติมน้ำของตัวเอง ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาครับ สองห้าหกสี่ เนาะ ว่า มันจะดีได้สักแค่ไหนนะครับ ก็เห็นเขามารีวิวในเน็ต ก็จะอยู่ประมาณไปปีหนึ่งแล้วครับ ก็ยังใช้ดีอยู่ ก็จะมีปัญหา น้ำรั่วด้านหลังนิดหน่อยครับ แต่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 ตรงนี้คือตัวใหม่ ยังไม่ได้ทดสอบนะครับ จะมาทดสอบให้ดูนะครับว่า ภายในหกนาทีเนี่ยถึงเจ็ดนาทีเนี่ย มันจะ เป็นยังไงให้เราครับ ก็คือ ตัวนี้สั่งมาในราคาอ่าสองพัน สองพันห้านี่นี่นะครับ ครับ เพราะว่าอยู่ใน Lazada เนาะ
เอ๊ะสีชมพูกับสีดำมันเข้ากันที่ไหน
ก็ อ่ะเสียบปลั๊ก เราลองเสียบปลั๊ก ครับอันขั้นตอนแรกเปิดก่อน เติมน้ำ เติมน้ำเขาก็จะมีขีดบอกครับว่าแม็กแม็กที่ไหน แม็กที่ตรงนี้ครับ ด้านในสะอาดเรียบร้อยครับ ปลั๊กเขาก็จะแถมปลั๊กนี้มานะครับปลั๊กอ่า ปลั๊กแปลงครับเป็นปลั๊กต่างประเทศเนาะ เป็นเมนูภาษาจีนอยู่นะครับ โอเค
มามามาถือให้
เสียบปลั๊ก รวมอีก เสียบแล้วนะครับปลั๊ก รีวิวบนบ้านน้ำนะครับน้ำ น้ำดื่มสะอาดนะครับ เทไป เทไปเต็มไหม ก็ หนึ่งลิตรพอดีครับหมดขวด กำลังดีครับ ไม่ล้น นี่ครับแล้วก็ใส่ไป ใส่ไปนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ก็ปิดฝากึ๊บครับ ก็คือตอนเราเสียบปลั๊กแล้วจะมีสวิตช์ด้านหลังไหม ไม่มีนะครับพี่น้องครับไม่มีนะครับ ก็คือเสียบปลั๊กแล้วก็คือการเปิดแล้วนะครับ อ่า จะมีไฟเตือนนะครับตัวนี้ไฟเตือน ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นการ เปิดเครื่องครับฝั่งนี้เป็นเมนูภาษาจีนตัวนี้เปิดเครื่อง ตัวนี้ เลือกเมนูครับเลือกอันนี้น้ำแข็งก้อนเล็กก้อนใหญ่อะไรเงี้ยครับ ก็เราเปิดเครื่องตึ้งนะครับ ตัวนี้เมนูจะออนมาอยู่ที่ไฟเขียวนะครับไฟเขียว ไฟเขียวก็คือก้อน ก้อนเล็กก้อนใหญ่ไม่รู้นะครับรอดูรอดูนะครับเพราะผมก็เพิ่งได้มานะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น น้ำแข็งเต็มอ่าน้ำหมดตัวนี้น้ำหมดครับตรงนี้น้ำแข็งเต็มนะครับตัวนี้ครับจะเตือนแสดงสถานะเดี๋ยวผมพิมพ์สติกเกอร์มาแปะให้เป็นภาษาไทยนะครับ ก็คือ ประยุกต์ให้มันเข้ากับประเทศไทยนะครับตัวนี้เป็นเมนูภาษาจีนอยู่ครับ ตอนนี้เครื่องกำลังทำงานอยู่นะครับ อ่าที่ดูในรีวิวเขาก็จะรอประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีนะครับนี่ครับ กำลังรันนะครับ ด้านข้างจะมีพัดลมนะครับตัวเครื่องด้านข้างจะมีพัดลมนะครับมีพัดลมระบายอากาศนะครับซิงคอยเย็นของเขา ครับก็ตัวนี้ก็ น้ำหนักจะอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ข้อมูลจากด้านหลังมีเพจด้านหลังครับแสดงข้อมูลอยู่ครับ โอเคครับนี่ พัดลมทำงานแล้วครับ นะฮะ ก็เงียบครับไม่ได้เย็นเอ้ยไม่ได้ดังอะไรมากมาย นะเห็นไหมครับมีแผงคอยความเย็น ถือว่า ถ้าเรา ถ้าเราคำนวณแล้ว อ่าว่า ในหนึ่งในหนึ่งเดือนเนี่ย หรือ หนึ่งเดือนเนี่ยเราสมมติว่าเราซื้อน้ำแข็งนะครับให้ให้พนักงานให้คนงานครับทำงานครับ ก็วันละยี่สิบบาทครับเช้าเย็นครับก็ตีไปครับเช้าสิบบาทเย็นสิบบาทก็เป็นยี่สิบนะครับ ก็ผมก็ลองคำนวณดูครับว่าถ้าเราซื้อเนี่ยสองพันห้าเนี่ยครับ ซื้อสองพันห้า จะ ประหยัดนะครับสามเดือนนะครับประหยัดได้เครื่องนี้เลยนะครับถ้าสมมุติว่าเราซื้อเครื่องนี้สามเดือนครับ เราก็ไม่ต้องซื้อน้ำแข็งเขาใช้ครับซื้อแค่น้ำมาเติม กับค่าไฟแค่นี้ครับ ก็เปลืองแค่นี้ครับก็จะประหยัดต้นทุนได้อีกเยอะครับ โอเคครับฝากไว้ แค่นี้ก็รอติดตามดูน้ำแข็ง เจ็ดนาที รออีกต่อไปนะครับ คลิปนี้จะนานเพราะว่ารอน้ำแข็งนะครับ ไม่ได้นานเพราะอะไร ยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อนี้ ครับทั่วไปครับมีทั่วไป ยี่ห้อไหนก็ผลิตมาจากโรงงานเดียวกันนะครับ คล้ายๆคลึงๆกันหมดครับเปลี่ยนแค่โลโก้ ไม่ได้อวยนะครับไม่ได้มาอ่าไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับ แบรนด์ไหนนะครับ ก็แค่มารีวิวให้พี่น้องดูนะครับ รอคอยและรอคอยและคอยรอ
ไปตอบก่อนดิ
นี่ครับ ตอบไงมันกำลังผลิตน้ำแข็ง
เนี่ย
อืมคลิป
แต่กองมาตรง มันกำลังเป็น
คลิปยาวเลย มันมาแล้ว
ไหนวะ
โอ้โห นี่ก้อนใหญ่แล้วเนี่ย มันกำลังตักมาเลย ดูนะครับดูนะครับท่านผู้ชม
กินได้
มันก้อนใหญ่นะเนี่ย มีไซส์ใหญ่นะครับ โอ้โห
ทำไมมันเป็นเนี่ยหลอดอย่างนั้นวะ
มันเป็นทรงนี้นะครับน้ำแข็ง อืม ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดการติดตาม ว่าผมจะทำคลิปอะไรต่อไป อ่าเห็นไหม ก็เจ๋ง แต่ก็ได้น้ำแข็งอย่างไววา นี่ก้อนใหญ่นะครับโอเคนะครับ จบจบนะครับจบการนำเสนอนะครับรีวิว เครื่องทำน้ำแข็งนะ โอเคครับ บ๊ายบาย